สวัสดีค่ะ อยู่กับน๊อตโตะยำปากบานนะคะ แห่งเมืองจันทบุรี เปิดบิลแรกนะคะ มาดูกันว่าเราจะยำอะไรนะคะแก หอยแครงนะคะปลาร้า นานแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกันนะคะ หอยแครงปลาร้า พริกนะคะ อันนี้เป็นเผ็ดแบบธรรมดานะคะ เผ็ดแบบรสชาติของร้านนะคะ มะนาว แล้วก็หอยแครงค่ะ รวมมาเลยลูก หน้าผลไม้แมงวันจะเยอะนิดนึงนะ แต่เราก็ป้องกันกันให้ทุกอย่าง หอยแครงปลาร้า ฉ่ำจิตฉ่ำใจ เป็นไงเมนูแรก ยั่วไหม เมนูที่สองไปลูก ยำปูม้า ปลาร้า แล้วก็ ผงวิเศษพริกค่ะ มะนาว ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย หวานมากหวานน้อยไม่หวาน รสชาติแบบไหนก็คือแจ้งกับเราได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนแจ้งได้เลย ทำตามใจลูกค้าตลอดค่ะ ผักลูก แจ้งได้เลย อยากได้แบบไหน ขอแค่บอก จัดให้หมด ปูม้า อ้าว กลิ้งแล้ว น่ากินมาก น่ากินมากแก อันนี้ดีกว่า ตอนแรกก็จะสวยแล้ว กิ้งทีเดียว ไป ต่อไป แซลมอนปลาร้า ยำแซลมอนนะคะ แซลมอนก็ใส่พริกเขียวด้วย พริกขี้หนูสวน พริกแดง โคเร บีบมะนาว ใส่แซลมอนนะคะ ชิ้นโตๆ โคเร ตะไคร้สะแหน่ แล้วก็ผักรวม วางลงไป ของเราจะไม่ยำแบบเอาแซลมอนมาเรียงนะเราจะแซลมอนมาคลุกนะคะ สุดใครสุดมัน นี่แล้วก็ จะ top ด้วย ไข่กุ้งนะจ๊ะ เนี่ยพอตอนไม่ถ่ายมึงตักกันพูนพูนว่าถ่ายมึงตักกระยุ่มนึงอุ้ยไป ลบขึ้นอีกแล้ว ต่อไปยำไวๆ มีแต่คนอื่นเขาแบบอะไรนะตอนถ่ายเนี่ยตักเยอะ อีนี่ตอนถ่ายตักน้อยกูงง ยำไวๆไม่ปลาร้านะคะ นี่ ยำ มะนาว แล้วก็นี่ขัดไม่ได้เลยใช้ไวๆ
เข้าได้นะคะสปอนเซอร์
เข้าร้านนะคะซื้อไวๆหมดเป็นร้านแล้วแหละร้านแล้วเนี่ย
เขารับแลก
ซื้อไวๆหมดเป็นร้านแล้ว ขายไวๆวันละ2 ลัง3 ลังเนาะ
ถามไว้ด้วยรับแลกน้ำมัน
<laughs> อ่ะ นี่ ยำไวๆ เครื่องแบบแน่นๆ น่ากินไหมล่ะแก แล้ว นี่ราคาไม่เพิ่มไม่ว่านะแล้วยังเพิ่มหอยมาอีกอะ ตอนนี้มีหอยแมงภู่เพิ่มมาด้วยนะคะแล้วก็ราคาเดิม แล้วก็ใส่ปริมาณเดิมแล้วก็เพิ่มหอยมาแต่ไม่เพิ่มราคานะคะดู นี่น่ากินไหม100 เดียว ที่อื่นไม่มีขายนะคะ100 เดียวอ่ะที่อื่นเราขายกัน30 บาทที่นี่ขาย100 อย่าลืมมากินนะคะยำแซ่บๆส้มตำนัวๆตำเหลาแบบเวอร์ๆแบบจึ้งๆมาที่น๊อตโตะยำปากบานนะคะอร่อยครบจบที่น๊อตโตะยำปากบานค่ะ